ชวนชงชาดื่ม ตอนเช้า นะคะวันนี้จะใส่เม็ดพุทราจีนนะคะ เราจะใส่เม็ดพุทราจีนลงไปในการชงน้ำชา เพราะจะได้นะสารจากเม็ดพุทราจีนเขาว่า มันทำให้เราระบายท้อง และได้รสชาติชาที่หอมไปอีกแบบรสผลไม้นะคะ นี้เป็นชาและ ใส่ชาแล้วก็เม็ดพุทราจีนดิฉันลวกน้ำทิ้งเพื่อล้างฝุ่นละอองสิ่งสกปรกที่ปนเปื้อนมาออกไป ในรอบแรก นะคะ ทิ้งไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างขี้ฝุ่น นี่ แล้วเราก็เตรียมใส่ไส้กรองลงไปในกระติกน้ำร้อนที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ แล้วแช่ไว้3 นาที นะคะ พอให้ชาออกรสแล้วเราก็ มาชงดื่มกัน เราก็มาเทดื่มกันนะคะ 3 นาทีโดยประมาณนะคะ โอเค ทีนี้เวลาที่เราชงดื่ม ชงเพื่อที่จะดื่มแล้วเนี่ย ถ้าใครชอบ น้ำตาลนะ เราก็ใส่น้ำตาลเล็กน้อยในแก้ว กวานตามชอบ เราก็จะได้ความสดชื่นจากการดื่มน้ำชา ทุกๆเช้านะคะ ถ้าใครไม่ชอบน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่ นี่ เป็นน้ำชาเม็ดพุทรา พุทราจีน ตอบแค่นี้นะคะ ดื่มชากันทุกๆเช้านะคะ